คลิปนี้เราจะมายืดทั่วตัว ยืดขา ยืดหลัง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้ร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพื่อการทำงานที่ดีขึ้นของกล้ามเนื้อ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เตรียมเสื่อสักผืนไว้รอเลยค่ะ เราจะบิดตัวยืดให้ยาวๆ ย่อเข่าลง ก้มตัว ย่อเข่าซ้าย ขาขวาเหยียดตรง ยืดระหว่างขานะคะ ช่วงแฮมสตริง โยกไปทางด้านซ้าย กลับตัวไปด้านข้าง เข่าขวาตั้งฉากกับพื้น วางศอกทั้งสองข้างลงกับพื้น แล้วค้างท่านี้ไว้สักพัก ดันตัวขึ้นมา เราจะยกขาหลังขึ้นมานะคะ เพื่อยืดกล้ามเนื้อช่วงล่าง ค่อยๆปล่อยปลายเท้าลงกับพื้น แยกเข่าขวาออกไปนอกลำตัว แล้วกลับด้าน เข่าซ้ายขนานกับพื้น ยกตัวขึ้นมา เราจะวางศอกลงกับพื้น ขาหลังเหยียดตรง ค้างท่านี้ไว้สักพัก เพื่อให้กล้ามเนื้อแฮมสตริงได้ยืด ยกตัวขึ้น แยกเข่าออกไป แล้วดึงขาข้างหลังขึ้นมายืดให้สุดๆ ปล่อยขาลงกับพื้น เราจะนั่งหันมาด้านหน้า แยกขาซ้ายออกไปด้านข้าง เอนตัวไปทางด้านซ้าย พยายามแตะปลายเท้าให้ถึง พับเข่า เราจะจับที่ส้นเท้าหรือปลายข้อเท้านะคะ ยืดขาไปด้านข้าง กลับมาฝั่งตรงข้าม ขาเหยียดตรง เราจะรู้สึกตึงๆนะคะ ค่อนข้างผ่อนคลายเลยทีเดียว เปลี่ยนข้าง ยืดขาข้างขวาออกไปให้ตรง พยายามแตะปลายเท้าให้ได้ ต่อไปพับเข่าขวา จับปลายข้อเท้าหรือส้นเท้ายืดออกไป พับเข่าลงและชี้ปลายเท้าไปอีกด้าน เราจะกลับตัวมาทางด้านขวา ขาซ้ายยืดออกไปให้ตรง เข่าขวาพับไว้ด้านหน้า ยืดตัวขึ้น เอนไปด้านหลังเพื่อยืดหรือดัดหลัง ต่อไปเราจะก้มตัวมาด้านหน้า เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะ ค่อยๆยกตัวขึ้น เราจะกลับไปทางด้านซ้ายบ้าง ขาซ้ายเหยียดไปด้านหลัง เข่าขวาตั้งฉากไว้ด้านหน้า ยืดแขนขึ้นข้างบน พร้อมดัดหลัง ยืดกระดูกสันหลัง เราจะลองฝืนความสามารถของตัวเอง โดยการใช้แขนค่อยๆไต่ไปตรงขานะคะ ให้ไกลที่สุด เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง โดยการก้มตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้สักพัก ค่อยๆยกตัวขึ้นมา เราจะมายืดกล้ามเนื้อขากันบ้าง ถ้ายังฉีกขาไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ทำตามภาพด้านบนเลยเราจะพับขาหลังขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อขา ค่อยๆวางเท้าลง เราจะกลับด้าน ฉีกขาอีกข้างหนึ่ง สำหรับคนที่เริ่มฝึกนะคะ ให้ทำตามภาพด้านบนเลย เราจะยกแขนขึ้นพร้อมแอ่นตัวไปด้านหลัง จากนั้นเราจะพับขาหลังขึ้นมาค้างไว้ จะรู้สึกตึงนิดหน่อยนะคะ ปล่อยให้กล้ามเนื้อขาได้ยืดให้สุด ค่อยๆปล่อยขาลง กลับมาด้านหน้า ส้นเท้าประกบกันไว้ เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อในท่าผีเสื้อ เราจะเปิดขาออกไปให้กว้างที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ แล้วค่อยๆก้มตัวลงมา ถ้าใครยังทำได้ไม่สุดก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ทำเท่าที่ทำได้เลย ค้างท่านี้ไว้สักครู่ให้กล้ามเนื้อได้ปรับตัว เราจะค่อยๆยันตัวขึ้น พับขาเข้ามาค่ะ แล้วก็เขย่าขาผ่อนคลาย ต่อไปเราจะมายืดระหว่างขากันในท่ากบ พยายามกดให้น้องสาวติดพื้นมากที่สุดนะคะ เราจะก้มตัวไปด้านหน้า ค้างท่านี้ไว้สักพัก ลองนอนราบไปกับพื้นดูนะคะว่าช่วงท้องจะแนบสนิทติดพื้นไหม ต่อไปเราจะมายืดกล้ามเนื้อหลังกันบ้างค่ะ อยู่ในท่าสี่ขา หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นหลังจะแอ่น หายใจออกพร้อมก้มศีรษะหลังจะโก่ง ทำแบบนี้ไปสักสามลมหายใจค่ะ ต่อไปเราจะเตะขาขวาขึ้น แล้วดึงกลับมา ทำสักสามรอบค่ะ เราจะใช้มือซ้ายหรือฝั่งตรงข้ามกับขา จับที่ปลายเท้า ดึงให้สูงที่สุด แล้วค้างไว้สักสามลมหายใจเข้าออก ค่อยๆปล่อยมือลง เปลี่ยนข้าง ถีบขาซ้ายขึ้นลงสักสามรอบ ใช้มือขวาจับที่ปลายนิ้วเท้าด้านซ้าย แล้วดึงขึ้น ค้างไว้ สามลมหายใจเช่นกัน ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ เราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังกัน วางสะโพกลงบนส้นเท้า ศีรษะแตะพื้น แขนเหยียดตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าออก ลึกๆ ช้าๆ ลุกขึ้นค่ะ ยืนบนเข่า เราจะดัดหลังในท่าอูฐ แอ่นหลังวางมือลงบนส้นเท้า แล้วค้างท่านี้ไว้สักสองลมหายใจ ถ้ายังไหวก็วางมือลงบนพื้น แล้วให้ศีรษะติดพื้น ค้างไว้สักห้าวินาที ค่อยๆยกตัวขึ้น เพื่อนๆอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยกันบ้างแล้ว เราจะมาผ่อนคลายหลังกันค่ะ นอนลงหลังติดพื้น ขาเหยียดตรง พับเข่าขวา กอดอกยกขึ้น ยกขาซ้ายขึ้นมา ให้ปลายเท้าอยู่ด้านในน่องขวา แล้วค้างไว้สักสามลมหายใจเข้าออก วางขาขวาลงกับพื้น เข่าซ้ายยังคงยืดอยู่ ยกขาขวาขึ้นมาให้ปลายเท้าอยู่ด้านในน่องซ้าย ค้างไว้สักสามลมหายใจ กางแขนทั้งสองข้างไปด้านข้าง เราจะค่อยๆวางเข่าทั้งสองไปทางด้านซ้าย หมุนศีรษะไปทางด้านขวา ผ่อนคลายสักสามลมหายใจ หันศีรษะกลับมาพร้อมยกเข่าไปอีกด้านหนึ่ง วางศีรษะไปทางด้านซ้ายหรือฝั่งตรงข้าม ผ่อนคลายสักสามลมหายใจ เราจะยกเข่ากลับมาที่เดิม วางเข่าไว้บนหน้าอก ค่อยๆจับฝ่าเท้า แยกเข่า ยกขึ้น ถ้าสามารถดึงเข่าชิดติดพื้นได้ก็จะดีมาก พร้อมยืดเหยียดปลายเท้า เข้าออก วางปลายเท้าทั้งสองลงใต้หว่างขาแยกออกจากกัน พร้อมผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน สัก สามถึงห้า ลมหายใจเข้าออก เป็นอย่างไรบ้างคะ ค่อยๆลืมตา แล้วยกตัวขึ้นอย่างช้าๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะรู้สึกสบายและผ่อนคลาย เพราะเราเพิ่งยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกส่วนไป เราจะสวยใสห่วงใยสุขภาพไปด้วยกัน เพื่อความมั่นใจสวยทั้งภายนอกและภายใน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย